สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวมีดทั้ง 6 เล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.8 นะคะ ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนานะคะ 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 ความกว้างอยู่ 2.5 สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ เล่มที่ 4 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 6 เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 14.8 นะคะ ความกว้างอยู่ 2.2 สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 6 เล่มนะคะ วันนี้มารีวิวมีดทั้ง 6 เล่มนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนคีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ มีดมีปัญหาส่งคืนร้านได้เลยนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนคีมให้เล่มใหม่ทันทีค่ะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ รีวิวจากมีดจริงนะคะ วันนี้มาปล่อยออกเล่มละ 650 ส่งฟรีนะคะ เล่มที่ 6 เป็นตลับลูกปืนนะคะ อยู่ที่ 800 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสรรสายจ๊วดด้วยนะคะ และช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่อุดหนุนทางร้านค่ะ